สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมเซ็ตประจำวันที่ สาม มกรานะครับ ก็ตลาดหลักทรัพย์ก็ยังปิดไปตั้งแต่ช่วงสิ้นปีนะครับ แล้วก็เดี๋ยว วันนี้เราแค่มาย้ำมุมมองเดิมกันก่อนนะครับ ก่อนที่ตลาดจะเปิดอีกทีในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ ภาพรวมตอนนี้ราคามันยังมีกรอบนะครับ มีกรอบพักตัวของราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ พัน พันห้าร้อย นะครับ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็จะสวิงกันอยู่ในในกรอบนี้นะครับ ซึ่งถ้าถ้าเดิมมันยัง ถ้าราคามันยังรักษาการพักตัวในระดับนี้ไว้ได้เนี่ย ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าเอ่อก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นการพักตัวเพื่ออ่าปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ ถ้ามันถ้ามันถ้ามันยังไม่หลุดลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็อาจจะ อ่าพักฐานกันอยู่ด้านโซนด้านบนแถวนี้นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้ทำให้ potential มันในระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยมันเสียนะครับ แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ย จะต้องมีการเบรก ขึ้นไปเหนือเหนือเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ได้นะครับ เพื่อ confirm ก็จริงๆมันก็เป็นการ confirm ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงพักตัวนะฮะ ทีนี้ แนวรับเนี่ยอยู่ที่ช่วง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดนะครับ ก็คือเป็นแนวรับที่จะยังคงรักษา potential ของราคาไว้ได้นะครับ นอกจากนี้ในระยะสั้นยังมีแนวรับร่วมอีกแนวหนึ่งก็คืออยู่แถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ แต่ว่าผมมองว่า แนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อย น่าจะมีนัยยะมากกว่านะครับ ก็ยังไงก็ถ้าโดยรวมแล้วราคายังพักตัวไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบให้เดิมแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าจะไปต่อในระยะยาวเนี่ยจะต้องเบรก หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะดึง potential กลับมา แล้วก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบโซนแนวต้านด้านบนนะครับ โดยมีเป้าอยู่แถวๆโซนแนวต้าน ด้านบนเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งแนวต้านด้านบนเนี่ยมันอยู่มีแก็บราคาอยู่ช่วง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ อ่าเซตนะครับ ทีนี้ถ้ามันเบรก หนึ่งพันสี่ร้อย ไปได้เนี่ย ก็คาดว่าน่าจะลงมาแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยหก นะครับ ก็คือมันจะมีช่วงแก็บเนี่ยอยู่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีโซนแนวรับด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม จุดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมเซตนะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวรอให้ตลาดเปิดแล้วหลังจากเปิดมาสักวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน หลังจากตลาดเปิดอีกทีหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.